สวัสดีครับทุกคน มาต่อที่ part ที่2นะครับ ข้อที่ 22 ก็คือไม่มีอะไรขาวกับดำเลย มักจะเป็นเฉดต่างๆมากกว่า คนเรานะครับเขา ไม่ได้เป็นสีขาวกับสีดำเหมือนในละคร เหมือนในหนัง ที่เป็นตัวร้ายก็ร้ายสุด ที่เป็นตัวดีก็ดีสุดเลย เป็นพระเอกพ่อพระเอกเลย คนจริงๆอะครับ คุณลองสังเกตคนที่เขาไม่ดีกับคุณ เขาไม่ดีกับคุณ แล้วเขาไม่ดีกับทุกคนเลยหรือเปล่า จริงๆแล้วอะเขาก็จะต้องไปดีกับ สักคนหนึ่งในชีวิตเขาอะ อย่างเช่นครอบครัวเขาอะ เขาก็ต้องทำดีด้วย หรือคนรักของเขา เขาก็ต้องทำดีด้วย แต่เขาอาจจะไม่ดีกับเราแค่คนเดียวก็ได้ ขนาดเราอะ เราไม่ได้ดีกับทุกคนเลย แล้วเราก็ไม่ได้ร้ายกับทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ คนเรามันก็ไม่ได้ขาวหรือดำอะ มันก็เป็นเทาๆแบบด้วยกันทั้งหมดอะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะไปตัดสินว่าเขาเลวหรือชั่วอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีกับตัวเราเหมือนกัน เพราะทำให้เรากลายเป็นคนที่ชอบตัดสินคนอื่น ชอบประณามคนอื่นอะไรเงี้ย ชอบวิจารณ์คนอื่นอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นคนอื่นก็มองเราว่าเราเป็นคนไม่ดีไปซะงั้น ก็กลายเป็นสีดำไปเลย ใช่ไหมครับ จริงๆเราก็อาจเราก็ไม่ได้ดำขนาดนั้น เราก็จะมีมุมดีๆบ้างแบบเนี้ยนะครับ เราไม่ใช่เป็นคนวิจารณ์อะไรเงี้ย ลองคิดแบบนี้ดู ส่วนข้อที่23นะครับ มีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้ เรื่องใหญ่เป็นผลพลอยได้ คนเราไม่ต้องการสิ่งของนอกกายขนาดนั้นหรอก เราอยากมีเพราะคนอื่นมี หรือเติมเต็มในส่วนที่ขาดวิ่นในใจ ถ้าเรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆได้นะครับ เรื่องเล็กจริงๆอะ เล็กแบบเล็กเลยอะ อย่างเช่น การกินข้าว วันนี้ฉันตื่นขึ้นมากิน ข้าวเช้าทันเว้ย ไม่ต้องไปกินอาหารเที่ยง วันเนี้ย หมามันยอมกินข้าวที่เราให้มันทุกวันทุกวัน มันน่าจะเบื่อ แต่มันก็ไม่เบื่อ มันก็ยังกิน วันเนี้ยยังมีอินเทอร์เน็ตเล่นเว้ย เน็ตมันยังไม่ล่ม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบยังชื่นชมกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า มันมีปริมาณมหาศาลเลยนะในความสุขแต่ละวันของเรา มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำงาน ในการเรียน ในแต่ละวันมากขึ้น มันทำให้รู้สึกว่า อย่างน้อยถ้าเราไปเรียนแล้วเราไม่มีความสุขอะ มันก็จะมีอีกหลายเรื่องที่ก่อนหน้านั้นอะ ที่เรามีความสุขกับมันแล้วอะ แล้วพอเรามีความสุขที่มันเรื่องใหญ่มากๆ เรื่องใหญ่ เช่น ถูกหวยอย่างเงี้ย ซื้อรถ ผ่อนรถหมดอย่างเงี้ย แฟนซื้อของให้อย่างเนี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางคนก็ได้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโดพามีนที่มันพุ่งกระฉูดมากๆเลย มันเหมือนเป็นรางวัลใหญ่ แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราจะชาชินกับความสุขระดับใหญ่ๆอะน้อยลง เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขกับมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เราจะขอบคุณและ appreciate กับมันมากอะ เรื่องเหล่านี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งของนอกกาย ว่าต้องเป็นสิ่งของเป็นรถเป็นบ้านอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นก็ได้เป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ทุกวันเนี้ยนะครับเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะอยากมีเหมือนคนอื่นอ่ะมันจะทำให้เรามีความสุขเหมือนเขาเหมือนกันอย่างเช่นรถแบบเนี้ยเราอยากมีซุปเปอร์คาร์มีรถคันละ10ล้านมีบ้านหลังละ10ล้านอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะเรา อยากได้มันจริงๆหรือเปล่าหรือเพราะว่าสังคมบอกว่าถ้าเรามีแบบเนี้ยเราจะมีความสุขเราลองตระหนักความต้องการของตัวเองจริงจริงๆครับอย่างเช่นมือถือเนี่ยนะครับผมอะ ลองคิดดูว่าตอนตัวเองจะซื้อมือถือก็ซื้อตัวท็อปไปเลยอะใช้ยาวๆซื้อตัวท็อปไปเลยแรม16แรม8ซื้อคอมพิวเตอร์ก็สเปคสูงๆไปเลยเอาสุดทุกทาง จริงๆแล้วผมใช้ไม่ถึงขั้นนั้นอะอย่างเช่น มือถือของผมเนี่ยนะครับผมก็ใช้แค่โซเชียลมีเดียดู YouTube เล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเล่นเกมนิดหน่อย ไม่ได้เล่นแบบหนักจริงจังหรือถ่ายรูปจริงจังเลยแล้วผมไปซื้อมือถือที่มันกล้องสวยมากๆเสียงดีมากๆภาพสวยมากๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ใช้ไม่ถึงอยู่แล้วผมไม่ได้ถ่ายรูปทุกวันผมไม่ได้ฟังเพลงทุกวัน ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่ากับสิ่งที่ผมจ่ายไปก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้สิ่งที่คนอื่นว่าดีอ่ะมันก็ไม่ดีจริงๆก็ได้ มีครั้งหนึ่งนะครับผมเคยลองไปกินอาหารราคา หลักพันอ่ะ ผมลองกินดูแล้วอ่ะ <laughs> อย่าว่าผมเลยนะครับว่าจริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอ่ะ รสชาติมันค่อนข้างซับซ้อนมากๆเลยครับ ลิ้นผมอ่ะมันไม่ได้แพงที่จะ เหมาะกับสิ่งเหล่านั้นอ่ะ ผมคิดว่าไข่เจียวบ้านผมยังอร่อยกว่าอีก เห็นไหมครับ ผมเลยคิดว่าไอ้สิ่งที่มันแพงสิ่งที่มันคิดว่าดีที่คนอื่นเขากินแล้วอื้อหือสิ่งที่เขาได้แล้วเขาดีใจมากจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับตัวเราก็ได้ ลองสำรวจความต้องการของตัวเองดูจะดีมากกว่าครับ ข้อ24ไม่มีอะไรเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมันวนลูปเรื่อยๆ คนสัตว์สิ่งของล้วนวนอยู่ในลูปนี้ อันเนี้ยค่อนข้างลึกซึ้งนิดนึงนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมตระหนักได้ว่า คนเราก็ ตายไปแล้วก็หายไปแล้วก็วนกลับมาเกิดใหม่ตามความเชื่อนะบางคนก็อาจจะเชื่อว่าตายไปก็จบไป แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีจุดสิ้นสุดขนาดนั้นครับ คุณลองคิดถึงคำพูดหนึ่งคือที่สสารไม่มีวันหายไปจากโลกครับ จริงๆไอ้สิ่งที่มันหายไปที่มันจบไปมันถูกแปรรูปไปเป็นอย่างอื่น เหมือนเราวนน้ำน้ำที่ถูก ทิ้งแล้วก็กลั่นมาให้เรากินใหม่แล้วเราก็ถ่ายออกมาเป็นฉี่แล้วเราก็ กลั่นออกมาอะไรเงี้ย มันก็วนไปวนมาแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ เป็นประโยชน์กับตัวเราในชีวิตประจำวันขนาดนั้นนะ แต่พอเราตระหนักแบบนี้มันทำให้เรา ไม่ได้ยึดติดว่าสิ่งเหล่านั้นจะต้องอยู่กับเราตลอด สิ่งเหล่านี้มันจะหายไปแน่ๆ อะไรเงี้ย มันสุดท้ายมันก็ทำให้เราเตรียมใจกับตัวเองได้ว่าถ้า สิ่งเหล่านี้มันเริ่มต้นหรือมันจบไปอ่ะจริงๆสุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมา อยู่แล้ว อย่างเช่นความทุกข์ของเราเนี่ย ถ้าเรา ความทุกข์ของเรา มันก็จะกลับมาอยู่เรื่อยๆ ความสุขของเรามันก็จะกลับมาเรื่อยๆ วนไปวนมาเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ข้อ 25 แสดงจุดอ่อนออกมาสักหน่อยให้พอน่ารัก คนที่ไม่มีจุดอ่อนอะไรเลย ดูแล้วไม่มีเสน่ห์ อันนี้มันก็คล้ายๆกับข้อที่ตึงหรืออ่อนเกินไปนะครับ ถ้าเราแสดงจุดอ่อนซะทุกอย่างเลย มันก็อ่อนเกินไป ถ้าเราแสดงจุดแข็งทุกอย่างเลย เราแม่ง เป็นเดคิซุเงะในเรื่องโดเรมอน ไม่มีจุดอ่อนเลยเลย ก็ขาดเสน่ห์ไปครับ ถ้าเป็นแบบโนบิตะนี่คือ เขาเก่งเรื่องของการพันด้ายใช่ไหม เขาเก่งแม่นปืนอย่างเงี้ย เขาเก่งเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ย แต่เขาอ่อนกีฬาเขาอ่อนหนังสืออ่ะ มันทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากขึ้น เป็นตัวละครที่ ได้รับว่าเป็นพระเอกอ่ะ เป็นตัวละครที่สำคัญอ่ะ ทั้งที่เดคิซุงิก็เป็นตัวประกอบหลักอย่างหนึ่งของเรื่องเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราทำอะไรบางอย่าง ไปแล้วเนี่ย แล้ว รู้สึกว่า มันพลาดอ่ะ มันรู้สึกว่าตอนนี้เราอ่อนแอ ก็ปล่อยให้มันอ่อนแอแหละครับ เขาจะเห็นก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้อ่อนแอตลอดอยู่แล้ว แสดงความอ่อนแอ แสดงความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เดินชนโต๊ะ ทำอะไรหล่นอะไรเงี้ย มันก็ดูน่ารักดีนะครับ ข้อ 26 นะครับ การมีเงินมากๆเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนคน แต่แสดงธาตุแท้ของคน บางคนนะครับมองว่าถ้าเรามีเงินมากๆเนี่ยเราถูกหวยแล้ว แล้วทำไมเขาเปลี่ยนไป จริงๆแล้วอ่ะตอนที่เขาเป็นอะไรกับเรา เขามีพฤติกรรมบางอย่างกับเรา ตอนก่อนที่เขาจะรวยอ่ะ อันนั้นคือเขาก่อนเขามีเงินครับ เขาเลยแสดงพฤติกรรมแบบนั้นกับเรา แต่พอเขารวยอ่ะ นั่นแหละครับ ธาตุแท้ของเขาก็จะออกแหละ อย่างเช่น สมมติเขาปฏิบัติดีกับเรามาก เพราะเรามีเงินไง แต่ปรากฏว่าวันนึงเขาถูกหวยแล้วเขารวยกับเราอ่ะ เขาก็จะออกไปเลยครับ เพราะว่าเขาอ่ะคิดว่าเขาไม่ต้องการเงินจากคุณแล้ว เขาก็ออกไปก็ได้ เขาไม่จำเป็นจะต้องมีคุณแล้ว เขาก็ออกไป เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเขามีเงิน เขาไม่ได้เปลี่ยนคนแล้ว คือเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เขาก็แสดงธาตุแท้แล้วเขาก็หายไปเลย เพราะเขาไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเราแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องแสดงแสแสร้งอะไรแล้ว เขาก็เป็นตัวของตัวเองไปเลย ข้อ 27 นะครับ เมื่อขัดแย้งกันให้อารมณ์นิ่งก่อนแล้วคุยกัน ข้อนี้ค่อนข้างเบสิกมากๆ แต่ทำค่อนข้างยากครับ เพราะเวลาเรามีอารมณ์เนี่ยเราก็พุ่งพุ่งพุ่ง วิธีการง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเลยให้สูดหายใจลึกๆแล้วยิ้มครับ ทำให้ body language ของเราเนี่ย มันเป็นทาง positive ให้มากที่สุด เป็นทางบวกให้มากที่สุด อย่าพยายามห่อไหล่ อย่าพยายามบึ้งตึงหน้าบึ้ง อย่าพยายามเกร็งกล้ามเนื้อครับ ให้เท่าทันตัวเองอะ ต้องฝึกนะครับ เรื่องเหล่านี้ต้องฝึก ผมยังทำได้แค่บางครั้งเอง ผมไม่สามารถทำทุกครั้ง เวลาใครด่าผมหรือ แนะกันกระแนะกระแหนผมเนี่ย ผมก็กล้ามเนื้อเกร็งเลยครับ เครียดเลยครับ หน้านี่คิ้วขมวดเลย <laughs> ผมก็ยังทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็ต้องฝึกต่อไป ให้อารมณ์ผมเนี่ยมันนิ่ง พอเราอารมณ์ไม่นิ่งอ่ะ เราจะตัดสินใจต่างๆ ค่อนข้างพลาด แล้วก็ต้องมา ปัดกวาดเช็ดถูกับสิ่งที่เราต้อง รับผิดชอบ สิ่งที่เราทำไป ข้อ 28 นะครับ อ่านบรรยากาศให้ออก อย่าขวางโลก ทำให้เสียบรรยากาศ เป็นส่วนหนึ่งให้ดี และจะเป็นส่วนสำคัญไปเอง ก็คือเวลาเราอยู่ในสังคมอะครับ เราลองดูรอบๆเขาอะ เขาพูดคุยเรื่องอะไรอยู่ เขาแต่งตัวกันยังไง เขากำลังทำอะไร เราก็ต้อง ปรับตัวตัวเองไปตามนั้นด้วย ถ้าเขากำลังจริงจังกันอยู่ เขากำลังสอบอยู่เนี่ย แล้วคุณไปตะโกนโฮกฮากอะไรเงี้ย บอกว่า เฮ้ย สอบเสร็จแล้ว เฮ้ย ไปกินข้าวกันอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่เหมาะใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็น กรณีที่สุดโต่งอยู่แล้ว ซึ่งมันก็น้อยคนที่จะทำแบบนั้น แต่ในกรณีที่เราไปเข้าในสังคมที่ค่อนข้างทางการมากๆอย่างเงี้ย มันจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราจะต้องงัดออกมามากขึ้นอะ เราไม่สามารถเป็นตัวเองของตัวเองได้มากอะ เราจะต้องเรียนรู้มารยาททางสังคม เราต้องเรียนรู้พิธีการของเขาอะ เราก็ต้องปรับตัวให้ได้ครับ ต้องอ่านบรรยากาศว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาจะทำอะไรต่อไป เราก็ต้องทำให้ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ถามเขา แล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาบอกตอบมา ข้อ 29 เป็นทั้งผู้นำที่เก่งและผู้ตามที่ดี บางคนนะครับ อยากเป็นผู้นำมากเลย เป็นหัวหน้ากลุ่มตลอด เป็นหัวหน้าห้องตลอด แต่เป็นผู้ตามไม่ได้เลย ชอบออกคำสั่ง ชอบสั่งบงการคนอื่น อาจจะดีนะครับ เพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล แต่พอเขาไม่เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเขาต้องกลับมาเป็นผู้ตามเนี่ย เขาไม่สามารถทำได้ เขาไม่ยอมลดอีโก้ของตัวเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกยืดหยุ่นตัวเองว่าถ้าเรื่องไหนเราเก่ง เราเสนอตัวแล้วเราก็ทำเรื่องนั้นให้ดีที่สุด แต่เรื่องไหนเราไม่เก่งเราก็ต้องถอยออกมาครับ แล้วเราก็ให้คนที่เก่งกว่าเราเนี่ยให้เขาทำเรื่องนั้นไป แล้วเราก็เป็นฝ่ายสนับสนุน เป็นผู้ตามที่ดี เป็นคนรับฟัง ที่ดีก็พอ เขาสั่งอะไรเราก็ทำ เขาขอความคิดเห็นเราก็เสนอความคิดเห็นไป เราลอง มองความเสี่ยงในสิ่งที่หัวหน้าเขาไม่เห็น แล้วก็ลองเสนอเขาไป สิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งเรื่องนั้นแล้วเราก็จะเป็นคนที่แย่และเป็นคนไม่มีคุณค่า จริงๆแล้วคนเราก็เก่งไม่เหมือนกัน ถ้าเรื่องไหนเราไม่เก่งจริงเราก็ถอยออกมาเลยครับ บอกว่าเรื่องนี้ไม่เก่ง เธอทำ คุณทำไปเถอะ เรายอม เราเป็นผู้ตามก็ได้ ข้อ 30 ไม่ต้องพยายามสวยหล่อ ขอแค่ดูดีและสะอาดสะอ้าน เรื่องหน้าตาสวยหล่อนะครับ มันค่อนข้างเปลี่ยนได้ยากนะครับ ถ้าคุณไม่ไปศัลยกรรมเนี่ย คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองให้ดี อาบน้ำ ขัดขี้ไคล แปรงฟัน แคะขี้หู แคะขี้ตา แคะขี้มูก ถอนขนต่างที่มันไม่เหมาะไม่ควรอะไรเงี้ยออกไป ซึ่งเหล่านี้นะครับ เป็นการดูแลให้ตัวเองมีกลิ่นหอม ให้ตัวเองสะอาดสะอ้าน ดูแลเสื้อผ้าแต่งกาย รวมถึงบุคลิกท่าทางของเราเนี่ย ให้มันดูดีอยู่เสมอเนี่ย ต่อให้หน้าตาเราแย่ขนาดไหนอะ ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆอะ มันก็ไม่ได้ทำให้หน้าตาของเรามันกลายเป็นจุดด้อยได้อะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราแก้หน้าตาของตัวเองไม่ได้ เราก็ดูแลตัวเองให้ดีไปเลยดีกว่า ข้อ 31 ฝึกบุคลิกภาพไว้ มีผลต่อภาพลักษณ์ของตัวเองมาก คือบุคลิกภาพเนี่ยผมได้ไปเรียนนะครับ ตอนมหาลัยเนี่ย คืออาจารย์เขามีวิชาบุคลิกภาพนะครับ ผมก็ลองไปเรียนดู จริงๆบุคลิกภาพค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลามองคนคนหนึ่งเนี่ย เขาก็จะมองจากภายนอกก่อนใช่ไหมครับ เราไม่สามารถที่จะมองครั้งแรกแล้วก็แบบมองข้ามภายนอกแล้วก็ไปมองภายในทันทีอะ เวลาจะหาแฟนหาเพื่อนมองเพื่อนคบเพื่อนอย่างเงี้ย ตอนแรกๆเราก็ต้องมองภายนอกก่อนว่าเขามีพฤติกรรมยังไง เขา friendly ไหม เขาอัธยาศัยดีไหม เขาหน้าตาดีไหมอย่างเงี้ย เขาสะอาดไหม เขาเข้าคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างแรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ บุคลิกภาพมันทำให้ first impression ของเราอะ ความประทับใจแรกของเรามันค่อนข้างดีกับตัวเขากับตัวเราด้วย ข้อ 32 คนเราจะละเอียดละอ่อนเกินกว่าจะนิยามอะไรได้ เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าใครเป็นแบบนั้นตลอดหรือแบบนี้เสมอ อันนี้เป็นการตัดสินนะครับว่า เวลาเราทำพวกแบบทดสอบนะครับ พวกMBTI อย่างเงี้ย บุคลิกภาพเนี่ย มันไม่สามารถบอกเราได้ว่าเราเป็นแบบนั้น 100% คนที่ทดสอบบุคลิกภาพแล้วได้ผลลัพธ์เหมือนกับเราอะ ใช่ว่าเขาจะเหมือนกับเรา 100% เสมอไปนะครับ มันก็จะมีบางมุมที่เขาไม่เหมือนเราอยู่แล้ว มนุษย์เราอะมันมีแง่มุมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ตลอด 80 ปีที่เราเกิดมานะครับ มีประสบการณ์มากมายก่ายกองเป็นล้านๆอย่าง ที่กระทบให้คนคนหนึ่งอะเขามีตัวตนที่มันแตกต่างจากเราอะในแง่มุมหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราตัดสินว่าเขาไม่เก่ง เขาโง่ เขาฉลาด เขาหล่อ เขารวย อะไรเงี้ย เขามีบุคลิกที่ดีอะไรเงี้ย เขาเก่งนู่นเก่งนี่อะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขาก็ยังมีเรื่องที่เราเก่งกว่าเขาอยู่แล้วนะครับ มีเรื่องที่เรารู้เยอะกว่าเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนเราอ่ะมันละเอียดอ่อน มากๆ การตัดสินว่าเขาเป็นแบบไหนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่อาจจะง่าย แต่มันก็ไม่ดีกับตัวเรา เพราะจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะรู้จักเขาตัวตนเขาจริงๆ เวลาเราเปิดบริษัทอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีพนักงานเยอะแยะมากมายนะครับ หรือเราเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย เราก็จะมีสมาชิกในห้องใช่ไหมครับ ถ้าเราไปตัดสินเขาเนี่ย เราอาจจะใช้เขาเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับ หมายถึงว่าดึงศักยภาพของเขาเวลาเขามีโครงการมีงานกลุ่มอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ศักยภาพของเขาได้น้อยลง เพราะเราตัดสินเขาไปแล้ว คิดว่าเขาเป็นแบบนั้นไปแล้ว ทั้งที่เขาอาจจะทำสิ่งนี้ได้ดีก็ได้ ข้อ 33 นะครับ ผู้ใหญ่บางคนก็แค่เกิดก่อน แต่อีโก้ใหญ่ดูหมิ่นผู้น้อย ข้อเนี้ยนะครับ ถ้าเราโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เราอย่าเป็นคนแค่เกิดก่อนครับ เรา อย่ามีอีโก้ใหญ่ครับ อย่าคิดว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อน เรารู้เยอะผ่านประสบการณ์มาเยอะ แล้วเราจะ ทำได้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่าง ในสิ่งที่เขาจะทำ ใน ยุคสมัยที่มันผ่านอะไรผ่านไปไวมากๆนะครับ เราไม่สามารถเอาประสบการณ์เก่าของเรามาตัดสินได้ว่าควรจะทำแบบไหนในตอนนี้ เพราะว่าในอดีตมันก็จะมีปัจจัยหนึ่ง แต่พอปัจจัยมันเปลี่ยนนะครับ ประสบการณ์ก็ต้องใช้อันใหม่ๆต้องใช้ มีปัจจัยใหม่ๆ แล้วก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ มีประสบการณ์ใหม่ๆ แม้ว่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของการตัดสินใจการทำธุรกิจอย่างเงี้ย ถ้าในยุคสมัยที่ยังไม่มีโลกออนไลน์มีอีคอมเมิร์ซอย่างเงี้ย เราจะตัดสินใจแตกต่างกันแน่นอนครับในถึงทุกวันเนี่ย ถ้าใครแบบขายของแต่ออฟไลน์แล้วอยากเติบโตระดับประเทศอะโดยไม่มีออนไลน์เลยจะยากมากครับ เพราะฉะนั้นนะครับจงเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีอีโก้ครับ แล้วก็เรียนรู้จากผู้น้อยซะ ข้อ 34 อย่าโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่เราไม่ชอบ ลองสำรวจดูตัวเองนะครับว่าณตอนเนี้ยถ้าเราทำนิสัยแบบนี้แล้วเราโตเป็นผู้ใหญ่อะเราจะชอบไหม เราเป็นเด็กอะถ้ามุมมองของเด็กอะเรายังชอบตัวเองอยู่ไหม อย่าเป็นตัวเองที่เราไม่ชอบครับ เพราะคนอื่นเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน เรารู้อยู่แล้วครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไรในตัวเอง เราก็สามารถปรับปรุงตัวเองได้อยู่แล้ว พฤติกรรมอะไรที่เขาบอกมาเนี่ย เราก็ลองดูนะครับว่า มันปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้หรือไม่ ข้อ 35 นะครับ อย่าเป็นผู้ใหญ่ที่เด็กเกลียด มีผู้ใหญ่หลายคนนะครับที่ เด็กเกลียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพที่จะต้องสอนเด็ก ก็รู้อยู่แล้วครับอาชีพอะไร หรือ เราเป็นพนักงานใหม่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี ผู้ลงผู้ใหญ่ที่เขาทำงานมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วเขาโดนเกลียด เขาคิดว่าเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลที่เขาจะต้องรู้ทุกอย่างแล้วทุกคนเขาก็ต้อง มาเรียนรู้กับตัวเขาเอง เขาเป็นคนสำคัญกว่าอะไรเงี้ย คือ ก็เหมือนข้อที่แล้วครับ ประสบการณ์มัน ไม่สามารถเอามาใช้ เราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างได้ เพราะว่าประสบการณ์มันแตกต่างกัน ปัจจัยมันอะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมารวมๆกันแล้วมันก็ต่างกันนะครับ ข้อ 36 ร่างกายมีผลต่อคุณภาพชีวิต สุขภาพสำคัญที่สุด ศึกษาเรื่องร่างกายไว้ ผมแนะนำช่อง Tap to Toe นะครับ เป็นพอดแคสต์ เป็นช่องของ The Standard Podcast ตรงเนี้ยนะครับ Tap to Toe เนี่ยเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับช่อง สุขภาพนะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เกี่ยวกับสุขภาพของเรา ถ้าเราเรียนรู้เรื่องนี้ไว้เราก็จะรู้ว่าเราควรกินอะไร เราควรทำพฤติกรรมแบบไหน นอนกี่โมง ตามที่เหมาะสมกับเรา ควรดูแลสุขภาพตัวเองยังไงให้ดี อายุยืนยาว ควรอดอาหารยังไงบ้าง อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ดีกับตัวเรา สุขภาพของเราทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย เพราะฉะนั้นนะครับ คุณลองนึกดูว่า คุณ ฉลาดมากๆอะ แต่ คุณร่างกายไม่แข็งแรงเลย คุณนอนติดเตียงอะไรเงี้ย คุณไม่สามารถพูดได้เลยอะ ความฉลาดของคุณมันก็ไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกไป มันก็ไร้ค่าครับ เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายของตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูหุ่นตัวเองของดี อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนจนเกิดโรคอะไรต่างๆนานามากมาย ผมไม่ได้ดูถูกคนอ้วนนะครับ คือ ต้องมองตามความจริงว่า คำว่าโรคอ้วนอะ มันก็จะคนอ้วนมากๆ มันก็จะมีโรคแทรกซ้อนมาเยอะ ถ้า เราปรับพฤติกรรมของตัวเองได้ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ประมาณนั้น ข้อ 37 บางวันก็ไม่ต้องทำอะไรเลย หรือ cheat day ตัวเองก็ได้ อันเนี้ย บางคนนะครับ สังคมทุกวันเนี้ยนะครับ ต้อง productive ตลอดเวลา จะต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป สิ่งเหล่านี้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองปล่อยตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อ มันไม่คุ้มค่ากับเวลา เรารู้สึก ร้อนรนขึ้นมาทันทีครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราเล่น Facebook เล่น LINE แล้วเราก็เห็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็อยากไปถึงจุดๆนั้น แล้วเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ มันทำไมเรามัวทำอะไรอยู่ที่จะไม่เป็นแบบนั้น ทำไมเราไม่ทำ Active เสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องทำงานพิเศษนะ จะต้องหารายได้เพิ่มเติมเป็นรายได้ที่2ที่3 ซึ่งมันก็ดีครับ แต่ถ้าคุณพอเพียงอยู่แล้ว คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณทำอาชีพเดียว คุณมีรายได้ทางเดียว แต่คุณไม่เดือดร้อน คุณมีเงินเดือนเป็นแสนอะ แต่แค่อาชีพเดียว ไม่ต้องหาอาชีพอื่น รายได้อื่นเพิ่มเติมก็ได้ งานของคุณมั่นคงมากพอ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น แล้ววันหนึ่ง เสาร์อาทิตย์คุณก็อยากนั่งทำอะไร คุณอยากไปเที่ยวกับครอบครัว อยากพักผ่อนกับครอบครัว หรือคุณไม่มีครอบครัว คุณก็นอนอยู่เฉยๆอะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เล่นเกมทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นอะไรครับ ถ้ามันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวคุณในระยะยาว อย่าไปเอาคุณค่าสังคมที่มันอยู่ภายนอกร่างกายเอามาตัดสินคุณค่าในตัวเราหรือพฤติกรรมของเราเลยครับ เราต้องแยกให้ออกนะครับว่าคุณค่าทางสังคมที่เขาให้กันเนี่ย มันเหมาะกับตัวเราหรือเปล่าต้องสำรวจตัวเองนะครับเหมือนข้อที่1ที่ผมพูดก็ต้องมีจังหวะชีวิตของตัวเองว่าจังหวะชีวิตของเรามันเดินแบบไหนนะครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรแต่เราก็เต็มที่กับจันทร์ถึงศุกร์เราก็เต็มที่สุดๆเลย มันก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องหา อะไรทำตอนเสาร์อาทิตย์ที่เป็นประโยชน์ก็ได้ ข้อ38เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องพยายามให้คนอื่นรักเสมอ แค่ไม่ให้โดนเกลียดเป็นส่วนใหญ่ก็พอ อันเนี้ยผม ได้มาจากพี่โน้ตนะครับพี่โน้ตเดี่ยวไมโครโฟน ก็คือเวลาโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอยากโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่คนอื่นรัก คนอื่นชอบคนอื่นหลง ทำทุกอย่างเลยพูดชื่นชมบริจาคของบริจาคทำเป็นคนดีให้คนอื่นชอบ แต่จริงๆแล้ว มันยากนะครับ พอเราโตขึ้นเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น ให้คนอื่นชอบเรามากขึ้น มันยากครับที่เรามีสังคมเยอะเนี่ยให้คนอื่นมีเปอร์เซ็นต์ที่ชอบเราเนี่ย มันน้อยลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ แค่ให้เขาไม่เกลียด ก็พอแล้วเราทำให้คนอื่นรักยากแต่ทำให้คนอื่นเกลียดง่าย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าให้คนอื่นเกลียดเป็นส่วนใหญ่ก็พอ ให้คนอื่นรักเป็นส่วนใหญ่ดีแล้วนะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับมันก็ไม่ยากหรอกทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไรเนาะ ข้อ39อ่านหนังสือแนวใหม่ๆแล้วจะพบโลกอีกใบอันน่าตื่นตา อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนังสือนะครับเป็นประสบการณ์ของคุณนะครับไปเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่คิดว่าจะได้ไปไปเจอสังคมใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ผมเขียนข้อนี้ก็คือผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือชอบขีดชอบเขียนนะครับชอบอ่านหนังสือแบบแทบจะทุกประเภทอ่านประวัติศาสตร์การลงทุนจักรวาล จิตวิทยา พัสดุอะไรเงี้ยวัสดุต่างๆของโลกอะไรเงี้ยพวกแร่ธาตุหิน เรื่องสยองขวัญเรื่องระทึกขวัญนิยาย สืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยผมแม่งอ่านหมดเลย มันทำให้โลกของผมมันกว้างใหญ่แล้วผมก็สามารถนำเรื่องรู้มาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้มันก็สนุกดีไปอีกแบบครับ ข้อ40เป็นข้อสุดท้ายนะครับของ part ที่2คนเรามีวิธีการเรียนรู้ต่างกันอย่าบังคับให้เรียนรู้แบบเรา คนเรามีประสาทสัมผัสอยู่5อย่างใช่ไหมครับก็มีหูตาจมูก ปากสัมผัสอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าบางคนเขาอาจจะชอบฟังเพลงเขาเก่งดนตรีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหูดีกว่าคนอื่นทั่วไปอยู่แล้วเขาก็เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสของหูได้ดีกว่า บางคนชอบกินอย่างเงี้ยประสาทสัมผัสทางลิ้มรสของเขาก็จะดีมากกว่า บางคนอาจจะเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีทักษะทางร่างกายการสัมผัสต่างๆของเขาก็จะดีมากขึ้นเขาสามารถควบคุมร่างกายได้ดั่งใจนึกเขาสามารถเรียนรู้ผ่านร่างกายของเขานั้นดีมากขึ้น บางคนใช้สายตาเก่งมากอย่างเงี้ย เขาก็สามารถอ่านหนังสือได้เยอะมากแบบเนี้ย มันแล้วแต่คนครับถ้าคุณ ตัดสินว่าถ้า อ่านหนังสือแบบนี้สิอะไรเงี้ยสมมติคุณมีลูกนะครับคุณมีน้องอย่างเงี้ย แล้วให้น้องคุณอ่านหนังสือทุกวันแล้วเขาไม่ชอบอ่านหนังสือคุณก็เอาคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้ในหนังสือมาสอนเขาก็ได้จริงอยู่ที่เนื้อหามันอาจจะไม่เท่ากับในหนังสืออยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปจุดประกายว่าถ้าเขาดูคลิปแล้วเขาชอบอ่ะ ก็จะมีโอกาสที่เขาจะเปิดใจกับหนังสือมากขึ้นได้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้มัน มีหลายอย่างจริงๆนะครับบางคนเป็น introvert ไงฮะเขาก็จะดูคลิปวิดีโออยู่คนเดียวหรืออ่านหนังสืออยู่คนเดียวแต่พอเป็น extrovert อย่างเงี้ยเขาก็จะไปเรียนรู้ผ่านผู้คนไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่ มันแล้วแต่มันก็จะมีได้มีเสียแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้แบบเขาก็ได้เรียนรู้แบบของตัวเองก็พอ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ part ที่2นะก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อคิดหรือได้ประสบการณ์บางอย่างจากผมไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับได้ตกตะกอนของตัวเองได้ย้อนกลับมาคิดตัวเองว่าไอตอนเนี้ยที่เราผ่านมากี่ปีกี่ปีเนี่ย เราได้ย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วได้ข้อคิดอะไรนะครับก็สามารถแบ่งปันกับผมได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมก็จะมานั่งอ่านกับทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับขอบคุณครับเจอกัน part 3ครับ